สวัสดีครับผมจิกิดูไปดูบูนาวันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมนะวันนี้จะมาแนะนำเกมที่น่าเล่นบนเครื่อง Nintendo Switch ถึงคิวของเกมอะไรไปรับชมกันครับ และแล้วก็มาถึงเกมนี้นะฮะ Giana Sisters:Twisted Dreams Owltimate Edition นะครับ เกมนี้เป็นเกมอะไรเป็นเกมผจญภัยด้านข้างนะฮะคล้ายๆกับ Mario นะอ่ะเอาเป็นว่าเราเข้าไปดูในตัวเกมกันเลยดีกว่านะครับ Giana Sisters:Twisted Dreams Owltimate Edition ชื่อค่อนข้างจะยาวนิดนึงนะครับเกมนี้เป็นเกมเก่านะที่เคยลงให้กับ หลายๆเครื่องมานะฮะก็ นำมาลงให้กับ Nintendo Switch ด้วยนะฮะ เปิดมาก็จะมี 1 2 3 4 5 เมนูนะครับ เรามาดูที่ Extra ก่อนนะครับ Extra ก็จะมี Tutorial นะครับ Halloween Special 2012 Christmas Special อันนี้น่าจะเป็นพวก DLC หรือเปล่านะไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวลอง กดเข้าไปดู อ๋อ อาจจะต้อง unlock ก่อนหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ ไม่ต้อง unlock นะครับอันนี้เป็นน่าจะเป็น DLC อ่ะหัวเขาจะเป็น ฟักทองมาเลยนะ อ่ะนั่นก็เป็น DLC น่าจะใช่นะ ถ้าเป็นคริสต์มาสจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราเข้ามาดู อ่ะเข้าไปดูเลยก็ได้ คริสต์มาส เกมนี้ภาพสวยนะครับ ลดราคา เหลือ65 บาท นะครับ อ่ะคริสต์มาสก็จะเป็นฉาก อ๋อมีหิมะตกอะไรประมาณนี้อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็มีฮาโลวีน 2013 Special แบบ Hard แบบ Normal นะครับคริสต์มาส 2013 อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้น่าจะเป็น DLC แหละ Option เข้ามาดูที่ Option นะครับก็จะมีให้เราได้เลือกภาษา นะครับ10 ภาษาไม่มีภาษาไทยนะ Audio สามารถปรับ เปลี่ยนได้นะครับ Control นะฮะก็ มีให้เราได้เลือกปรับแค่ไม่เท่าไหร่เองนะครับ เครดิตก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกพัฒนาเกมทำเกมนะครับ Gallery นี่ก็คือว่าเราจะต้องปลดล็อก เหมือน Achievement อะ ประมาณนั้นเราจะได้รูปภาพมานะครับ เข้ามาดูที่ gameplay กันบ้างนะฮะเปิดมาก็จะมีเมนู normal hard แล้วก็ score attack time attack hardcore Uber hardcore ใช่ไหมตัวนี้ยังไม่ปลดล็อกนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราจะเข้ามาดูที่ โหมด normal กันนะฮะ แบบ normal นี่ก็จะง่ายกว่า hard นะครับก็จะมีให้เลือก นะครับเป็นด่านเลยนะมีทั้งหมด4ด่าน 4มาดูกันที่ ด่านแรกนะครับ มี2พี่น้อง เฮ้ยมันลูกอะไรเนี่ย ฮะ เฮ้ย นู่นดูสิ โอ้ยโดนดูดช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย จับมือฉันไว้ฉันไม่ปล่อยหรอกโอ้ยปล่อยไปแล้ว จับมือฉันไว้ที่เฮ้ยเราต้องเข้าไปช่วย พี่น้องนะฮะ นี่ก็จะเป็นฉาก ในแต่ละด่านนะครับ มีทั้งหมด4ด่านก็จะแบ่งไม่เท่ากันนะมาดู ด่านแรกนะครับจะมี10ฉากนะครับ เรามาดูอันที่2เดี๋ยวลอง ดูอันที่2นะครับ2ก็จะมี10ด่านเหมือนกัน อันที่3อันนี้จะมี11นะครับมันจะไม่เท่ากัน4ก็จะมี7ฉากนะครับจะไม่เท่ากันเดี๋ยวเรามาดูกันที่ แต่ละด่านนะครับเราจะต้องเก็บเพชรนะฮะให้ครบ นะครับเราก็จะได้ achievement เป็นแกลเลอรี่นะครับ ส่วนด่าน2นี่ยังเก็บไม่ครบนะ ก็จะได้มันยังไม่เต็มนะฮะถ้าเต็มแล้วจะเป็นรูปแบบนี้เพชร เดี๋ยวเราเข้าไปดู จะเป็นเจ้า มังกรยักษ์นะครับจับตัว น้องสาวหรือพี่สาวเราไปนะฮะ วิธีการเล่นก็จะเป็นประมาณนี้ กระโดด เดินหน้า แล้วก็จะมีพุ่ง อุ้ย สังเกตดูนะครับว่ามันจะเปลี่ยนได้ทั้งสองฉากนะครับ นี่ กด ZL หรือ ZR นะฮะก็จะเปลี่ยนเป็นอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ คนละมิตินะฮะ มิติมืดกับมิติสว่างนะครับ เขาก็จะมีสอนหมดทุกอย่างนะครับ ให้กด Y ให้กด Y ประมาณนี้ให้กด กด X ก็จะหมุนตัว ประมาณนี้ ตรงนี้จะเป็นจุดเซฟ สังเกตดูว่ามันจะเปลี่ยนในตลอดเวลานะครับ ข้างบนก็จะเป็นเพชรนะฮะ มันจะมีเพชรแต่ละตัวนะครับสมมุติตัวนี้ ก็จะมีเพชรอีก เดี๋ยวจะให้ดูปุ๊บโอ้ยร่วงน้ำไปเลยตาย มีปีศาจให้เราได้เหยียบนะครับเหมือนมาริโอเลย ปุ๊บ เก็บไปแล้วสังเกตดูนะฮะว่าจะมีเพชรแดงๆอยู่ด้านหน้านะฮะทำไมเราเก็บไม่ได้เพราะว่ามันอยู่คนละมิติกันนะฮะเราจะต้อง ทำการสลับตัวนะฮะเพื่อมาเก็บ ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนอันนี้อึ๊บแดดขึ้นไป อ๋อหมุนตัวได้ด้วยบินได้ โอเค กดค้างไว้นะครับ แล้วเราสามารถทำลายก้อนหินนี้ได้นะครับ กดไว้ ชน อ้อยล่วงน้ำเลย ปีศาจก็จะมาใหม่ อ๋อน้ำสีนี้ น้ำสีนี้ลงได้ B ก็จะกด ขึ้นนะครับถ้าเป็นน้ำสีขาว แต่ถ้าเป็นน้ำสีม่วงเงี้ยลงไปตายนะมันมีสารพิษ กด Y ก็จะพุ่งขึ้นมาแดชขึ้นมานะฮะ ปรับทิศทางได้ จะเฉียงหน้าจะ บ่อน้ำ เราลงได้ไหม ไม่ได้ คล้ายๆกับ Mario Bros. U Deluxe นะครับ เกมแนวนี้ก็จะออกมาเยอะ อ๋อ นี่ไง มี หนามอยู่ข้างล่างด้วย โดน สังเกตว่าเพชรตรงนี้เก็บไม่ได้ ก็จะต้องเปลี่ยน เป็นอีกมิติหนึ่งนะครับ เราเล่นกันทั้งมิติคู่ขนานเลยนะฮะ สังเกตดูดอกไม้ อุ้ย หินนี่ยืนนานไม่ได้นะ ถ้าเป็นพวกเนี้ย มันจะร่วง สังเกตดูนะฮะ ถ้าเป็นมิติมืด ดอกไม้จะเหี่ยว ถ้าเป็นมิติสว่างก็ จะสดใสขึ้นมาทันที ถ้าเป็นสว่างก็จะขึ้น นี่ก็จะเป็น แดกขึ้นไปชน สังเกตดูตัวศัตรูด้วยนะครับ ถ้าเป็น แบบสว่างนะครับ ตัวศัตรูจะอ้วน แต่ถ้าเป็นแบบนี้จะเป็น ปีศาจเลย ตัวผอม เอ้ย ล่วง แล้ว อุ้ย ขึ้นมา ขึ้นไป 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 กดค้างเอาไว้ เพชรเรายังเก็บไม่หมดนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ กดลงไปนะฮะ กระโดดลงไป แล้ว แดดขึ้นไป โอ้โห นี่เป็นจะพุ่งแบบต่อเนื่อง ถ้ากดค้างไว้ เฮ้ย เฮ้ย น้ำเป็นสีเขียว แต่หินมันก็มีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ โอ้ย ตายเลย ถ้าเราชนเราก็ตายเลยนะ จะมาเริ่มต้นที่จุดเซฟ ดนตรีก็เพราะดีนะผมว่า เฮ้ย น้ำขึ้น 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 โอ้ย กระโดด ดู เท่เลย แบบต่อเนื่อง เป็นคอมโบเซตไปเลย ก็จะถึงด่านของเขาแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะสำหรับ เกม Giana Sisters นะครับ ถ้าใครชื่นชอบก็ลองหามาเล่นดูนะฮะ ก็สนุกดีนะ มันจะเล่นปลดล็อกด่านไปเรื่อยนะครับ ก็ต้องเก็บเพชรให้ครบนะครับ มี2มิตินะฮะ ดนตรีเพราะภาพสวยนะครับ ถ้าใครชื่นชอบก็ลองไปดูบน eShop น่าจะลดราคาอยู่ช่วงนี้นะฮะ รีบๆหน่อยนะครับ ก็จะหมดเขตแล้วนะ อ่ะ ก็มีประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่า ถ้าชื่นชอบไงก็ไปหาเล่นนะ อ่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง 16 Geek Channel ด้วยนะ จะมีคลิปเกมให้ท่านได้ดูเรื่อยๆ สำหรับวันนี้ ต้องขอตัวลาไปแล้วเจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นเกมอะไร อย่าลืมนะครับ ปีใหม่ นี้ก็ขอให้มีความสุขในการเล่นเกม ใครซื้อเกมก็ให้ได้เกมราคาถูกนะครับ ไม่โดนโกงจากพ่อค้าตัวปลอมนะครับ ก็ถ้าอยากได้เกมดี เกมถูก บน eShop แน่นอนนะ แน่นอนกว่านะครับ มีท่านได้เลือกเยอะแยะเลยนะฮะอ่ะ สำหรับวันนี้ต้องไปจริงๆแล้ว ไปแล้วครับ สวัสดีครับ